ก่อนที่นิวจะมาชอบหรือว่าแบบหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณเรื่องโลกภายในพวกเนี้ยนิวต้องบอกเลยว่าชีวิตนิวในตอนนั้นค่อนข้างที่จะแหว่งวิ่นมาก่อน ไม่ใช่ว่า โลกภายนอกที่แหว่งวิ่นนะ แต่โลกภายในเนี่ยแหละ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่บทเรียนชีวิตก่อนวัย 30 before 30 by Newster ค่ะ วันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องการลงทุนให้กับตัวเองค่ะทุกคน EP นี้นะคะนิวต้องขอออกตัวก่อนเลยว่ามันจะออกแนวจิตวิญญาณ มันจะออกแนวแบบโลกภายในการพัฒนาตัวเอง อะไรประมาณนี้เลยนะ เพราะนิวรู้สึกว่า before 30 เนี่ย บทเรียนชีวิตก่อนวัย 30 ที่นิวได้เรียนรู้มาการลงทุนให้กับตัวเองในด้านการศึกษาตัวเอง ศึกษาจิตวิญญาณตัวเอง มันเป็นอะไรที่มีคุณค่ามากๆกับการได้ดำเนินชีวิตต่อไป ทุกคนเชื่อไหมนิวเรียกมันว่าความโชคดีค่ะ นิวโชคดีมากๆที่นิวได้รู้จักการใช้ชีวิตอย่างมีความสุข ก่อนวัย 30 ปี นิวรู้สึกว่านิวโคตรโชคดีเลยอะนิวไม่ได้หมายความว่าโอ๊ยนิวเกิดมาในครอบครัวยังไงนิวทำไมถึงนู่นนั่นนี่ แต่นิวสร้างความโชคดีให้กับตัวเองเว้ย วันนี้ ต้องบอกว่ามาไกลมากจากนิวคนก่อนนะคะ นิวคนก่อนเนี่ยไม่รู้จักตัวเอง ไม่รู้ว่าการใช้อารมณ์ที่ถูกต้องในสถานการณ์ต่างๆ ต้องทำยังไง ไม่รู้ว่าการวางใจเป็นแบบไหน ไม่รู้ว่าความสุขที่แท้จริงมันคืออะไร วันนี้เมื่อเราศึกษาเรื่องโลกภายในเรื่องจิตวิญญาณ เรารู้เลยว่าการใช้ชีวิตให้มีความสุขอ่ะ มันดีต่อใจขนาดไหนอ่ะ มันไม่ได้โลกสวยนะเว้ย แต่มันต้องอยู่บนโลกให้เป็น อยู่บนโลกนี้ยังไงต่อไป in the rest of your life ให้มันมีความสุขที่สุดอะ วันนี้ การลงทุนให้กับตัวเอง ด้านจิตวิญญาณ เป็นเรื่องที่นิวแนะนำมากๆ ให้กับหลายๆคนถ้าหากสนใจเรื่องพวกนี้นะคะ เพราะว่าเรื่องโลกภายใน หากวันนี้มันแหว่งมันขาด มันวิ่นไป มันแบบว่ามันไม่สมบูรณ์ เรื่องโลกภายนอกแน่นอน มันจะมีผลกระทบต่อความสุข การใช้ชีวิต ต่อหน้าที่การงาน ต่อความรักความสัมพันธ์ของคุณแน่นอน ต้องขอเล่าพื้นเพของนิวก่อนเลยนะคะ ก่อนที่นิวจะมาชอบหรือว่าแบบหมกมุ่นเกี่ยวกับเรื่องจิตวิญญาณ เรื่องโลกภายในพวกเนี้ย นิวต้องบอกเลยว่าชีวิตนิวในตอนนั้นค่อนข้างที่จะแหว่งวิ่นมาก่อน ไม่ใช่ว่า โลกภายนอกที่แหว่งวิ่นนะ แต่โลกภายในเนี่ยแหละ รู้สึกขาดแคลน รู้สึกว่าเราไม่อิ่ม เราไม่เต็ม และเรารู้สึกขาด เรารู้สึกไม่ดีพอ เรารู้สึกว่า ทำยังไงดี เราไม่รู้ว่าชีวิตเราต้องการอะไร จุดประสงค์ของชีวิตคืออะไร เราหลงทางไปหมด และในวันหนึ่งเราก็ได้พบว่า สิ่งหนึ่งที่เราต้องลงทุนให้กับตัวเองคือการที่กลับไปเข้าใจตัวเอง ให้มากขึ้นค่ะ และในวันนั้นนิวก็รู้สึกว่าเฮ้ยนิวเหมือนได้เกิดใหม่ ถ้าหากว่าวันนี้นะคะ ใครที่ เรียกว่าจนมุมแล้วอ่ะกับชีวิตอ่ะลองหันเข้ามาที่จะพัฒนาตัวเองในด้านจิตวิญญาณ และโลกภายในดูก่อนเป็นอันดับแรกเลยนะ เริ่มจากการที่ นั่งสมาธิ กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็เรียกว่าเห็นทุกอย่างเป็นสิ่งที่ในโลกของความเป็นจริง และขอบคุณสิ่งที่เกิดขึ้น อันนี้คือขั้นพื้นฐานมากๆนะ แต่ส่วนที่จะต้องไปปฏิบัติเรียนรู้อะไรต่อไปเรื่อยๆเนี่ย เราค่อยมาลงลึกกันคราวหน้านะคะ หรือใครอยากจะไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมมากมายเนี่ย inbox หรือว่าคุยกันหลังไมค์มาเมาท์มอยกันได้เลยนะคะ ก็หวังว่า EP นี้จะเป็นประโยชน์เป็นเรียกว่าเป็นเส้นทาง อีกเส้นทางหนึ่งให้เพื่อนๆได้เปิดใจที่จะศึกษาต่อไปนะคะสำหรับนิวนิวมองว่าแบบมันมีคุณค่าต่อใจนิวมากๆกับชีวิตนิวมากๆ แล้วนิวมีความสุขมากในการใช้ชีวิตต่อไป ก็ขอให้ทุกคนนะคะมีความสุขแล้วก็เรียกว่าใช้ชีวิต enjoy your life ให้เต็มที่นะคะสำหรับ EP นี้นิวไปก่อนนะคะ เจอกันใหม่ EP หน้าค่ะ บ๊ายบาย